ไหนๆใครไลฟ์สดบ้าง แล้วก็อยากจะนำคลิปที่ไลฟ์สดนะนะกลับมาตัดเพื่อจะลงในช่องนะคะ ซึ่งตอนนี้ TikTok เขาก็เห็นความตั้งใจในการที่เราอ่ะอยากจะเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์อ่ะมาลงใหม่นะคะ มีฟังก์ชันเพิ่มในส่วนที่สามารถตัดเลือกคลิปเฉพาะตรงนั้นน่ะมาใช้หรือมาลงคลิปที่หน้าช่องได้เลย เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ทีจะพาไปทำนะว่าทำยังไง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาค่ะ มาทำกัน ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าช่องของเราเองนะคะ แล้วก็มากดที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้ ด้านล่างจะมีคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นมาเลือกหัวข้อคำว่า Live นะคะ พอกดเข้าไปจะมีคำว่าเล่นซ้ำ Live นะคะ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นไลฟ์สดที่เราไลฟ์ได้ถูกบันทึกไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ และสังเกตง่ายๆก่อนหน้านี้จะมีแค่ปุ่มดาวน์โหลด แล้วก็ตัวถังขยะให้เรากดลบได้นะคะ ตอนนี้มีเพิ่มมาคือตรงนี้ค่ะ เราสามารถกดตัดต่อนะคะ ตรงนี้เลย ก็กดปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกช่วงที่เราอ่ะจะนำมาทำเป็นคลิปสั้นๆได้เลยจากตรงนี้เลย โอ้โห TikTok นี่สุดยอดมากๆ คิดแทนเรา แล้วก็นำฟังก์ชันใส่เข้าไปให้ง่ายต่อการที่เราอ่ะจะขายของจะทำคลิปจะทำอะไรคือง่ายไปหมดเลย ก็ต้องขอบคุณ TikTok เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะอ่ะใครชอบเหมือนกับที่เจ้าแม่ไอทีชอบก็อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะ วันนี้เราสามารถนำไลฟ์สดนะคะ เลือกจุดที่เราอยากจะเอามาลงในช่องของตัวเองได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปดาวน์โหลดอะไรยุ่งยากกดตัดต่อตรงนี้ได้เลยค่ะ